ประกาศให้โควิดเป็นโรคประจำถิ่นครับ ใน ข่าวสดบอกว่าดีเดย์ โควิด หนึ่ง กค หนึ่งกรกฎาคมให้เป็นโรคประจำถิ่น หมายแต่ไทยรัฐใช้คำว่า หนึ่งกรกฎาคมปิดเกมโควิด ปิดเกมโควิด ปิดเกมนี่มันหมายความว่า จบนะ ไม่มีนะโควิด นะ <coughs> เอาปิดเกมก็ปิดเกมนำเข้าสู่โหมดโรคประจำถิ่น คือเมื่อวานเนี่ยคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ ก็ได้รับรอง แผนที่จะเอาโควิด ไปเป็น โรคประจำถิ่นแล้ว มันจะมีไทม์ไลน์มีขั้นมีตอนเป็นอย่างนี้ครับ ที่ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขแจกแจงเนี่ย แบ่งออกเป็นสี่เฟส ในสี่เดือน เอาระยะที่หนึ่ง นับตั้งแต่วันที่สิบสองมีนาคม ไปจนถึงต้นเดือนเมษา สิบสองมีนา ถึงต้นเดือนเมษานะครับ ในช่วงนี้ เป็นช่วงที่ กดตัวเลขไม่ให้มันสูงไปกว่านี้ เรียกว่าเป็นระยะต่อสู้กับโควิด ลดการระบาดลดความรุนแรง ระยะที่สอง นับจากเดือนเมษา ไปจนถึงเดือน พฤษภาคม ในช่วงนั้น จะเป็นช่วงที่ คงระดับผู้ติดเชื้อไม่ให้มันสูงไปกว่า สูงกว่าสถานการณ์ตอนนั้น แล้วก็ให้มันลดลงเรื่อยๆ ระยะที่สาม ช่วงเดือนพฤษภาคม ไปจนถึงเดือน มิถุนายน ช่วงนั้น จะลดจำนวนผู้ติดเชื้อ ให้เหลือประมาณ หนึ่งพัน รายถึง สองพัน ราย และ ระยะสุดท้าย ระยะที่สี่ ก็คือนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไป เริ่ม กดปุ่ม ให้โควิด ไปสู่การเป็นโรคประจำถิ่น จะไม่เรียกมันว่าโรคระบาดแล้ว เป็นโรคประจำถิ่น ท่านปลัดคุณหมอเกียรติภูมิบอกว่าแผนดำเนินการทั้งหมดเนี่ย จะต้องเกิดขึ้นภายในสี่เดือน ซึ่ง จากนี้ก็จะมีคณะอนุกรรมการชุดต่างๆนะขึ้นมา ทำการดูข้อกฎหมาย ว่าต้องปรับต้องแก้ยังไงเพราะจะมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องประมาณเก้าฉบับด้วยกันนะครับ คือหลักเกณฑ์สำคัญนะครับท่านผู้ฟังครับ การที่จะไม่ให้โควิด นับเป็นโรคระบาด แล้วก็ให้มันเป็นโรคประจำถิ่น ก็คือ อัตราการตายเนี่ย จะต้องไม่เกินหนึ่งคน ต่อผู้ติดเชื้อ หนึ่งพัน ราย นั่นคือเงื่อนไขสำคัญแต่ณปัจจุบันเนี่ย ค่าเฉลี่ยการตาย ของเรายังเกินยังเกินอยู่ นะเพราะยัง ศูนย์จุดหนึ่งเก้า จนถึง ศูนย์จุดสอง อยู่ตอนนี้ นะฮะ ฉะนั้นต้องกดให้มันเหลือยอดตาย ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านั้น ประเด็นสำคัญก็คือต้องไปเน้นกลุ่มเสี่ยงแหละครับโดยเฉพาะผู้สูงวัย หรือผู้มีโรคประจำตัว นะฮะ ต้องไปดูแลกลุ่มนั้นให้ได้ก่อน เอาส่วนเรื่องเกี่ยวกับ ยูเซป พลัส อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ผู้ติดเชื้อ ที่มีอาการ เป็นผู้ป่วยสีเหลืองสีแดง จากนี้ไป อ่าไม่ใช่จากนี้สิต้องนับจากสิบหก มีนาคม ถึงจะเริ่มใช้ ปัจจุบันเนี่ย วันนี้ วันนี้วันที่ สิบเนี่ย วันนี้ไปจนถึงวันที่สิบหกเนี่ย ยังถือว่า ใครติดเชื้อยังไงเนี่ยเขายังดูแลในระบบ ในระบบ ยูเซปโควิดอยู่นะครับ แต่สิบหกมีนาคมเป็นต้นไปเราจะเข้าสู่การ ใช้สิทธิ์ ตามที่แต่ละคนมีแล้วใครเป็นผู้ป่วยสีเขียวไม่มีอาการ อันนี้ก็จะไปใช้สิทธิ์ ตามที่แต่ละท่านมี บัตรทองประกันสังคม สิทธิสวัสดิการของข้าราชการก็ว่ากันไป นะฮะ ส่วน กรณีผู้ ที่เป็นผู้ป่วยมีอาการสีเหลืองสีแดงอันนั้นก็เข้าสู่รูปแบบที่เรียกว่า ยูเซป Plus คือรักษาที่ไหนก็ได้ทุกที่ นะฮะ